สวัสดีครับพระสมเด็จที่นำให้ชมและศึกษาร่วมกันองค์นี้ ก็เป็นพระสมเด็จ พิมพ์พระประธานนะฮะพิมพ์ใหญ่พระประธานเป็นพุทธศิลป์ยุคปลาย เป็นพระที่มีความงดงามนะฮะการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน พิมพ์นี้ มีเส้นแซมสองเส้นนะครับ ก็คือเส้นแซมใต้ตัก กับเส้นแซมใต้ฐานบัวนะครับ พิมพ์ลักษณะเส้นแซมสองเส้น แบบนี้นะฮะบางพิมพ์ก็จะมีพระกันสองข้างนะครับ แต่องค์นี้เราเห็นตุ่มพระกันข้างเดียวนะครับ เนื้อมีการแตกลายงาละเอียดตลอดทั้งองค์นะฮะแม้กระทั่งด้านหลังก็ยังมีนะครับซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพซึ่งธรรมชาติสร้างสรรค์มนุษย์ไม่สามารถจะลอกเลียนแบบได้นะครับ เส้นซุ้มก็มีการเซตตัวมีการม้วนเข้านะฮะ มวลสารต่างๆ ประเดี๋ยวต้องดูด้วยกล้องกำลังขยายสูงว่าจะเป็นอย่างไร ด้านหลังนะฮะก็เป็นหลังกระดานมีรอยปูไต่รอยหนอนด้นนะฮะมีร่องรอยของรักเก่าที่ยังหลุดไม่หมดฝังติดอยู่ในเนื้อนะครับ พระยุคปลายสังเกตได้จากการนั่งนะครับเราจะเห็นรูปร่างของพระบาทซ้ายแล้วก็สันหน้าแข้งซ้ายชัดเจนนะครับอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของยุคปลายเลยนะฮะ แล้วก็มาดูตรง เส้นบังคับพิมพ์นะฮะ จะมีด้านบนด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะฮะองค์นี้ เส้นบังคับพิมพ์เห็นไม่ค่อยชัดเจนนะครับ อันดับที่3นะฮะมาดูตรงฐานสิงห์นะฮะฐานสิงห์ของพระยุคปลายจะเล็กคมนะฮะปลายฐานเชิดขึ้นทั้งสองข้าง แล้วก็บางพิมพ์ก็แอ่นตกท้องช้างเล็กน้อยนะครับ ส่วนฐานล่างสุดนะฮะ หัวฐานด้านขวาส่วนมากจะตัดเฉียงด้านซ้ายจะตัดตรงกว่านะครับแล้วก็จะมีร่องรอยของการยุบตัวเป็นแนวยาวตรงกลางฐานนะฮะซึ่งเกิดจากแม่พิมพ์ องค์นี้ ถือว่าเป็นพระที่มีความงดงามเส้นสายสมบูรณ์นะครับ ประเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันครับ ด้านข้างนะฮะ ลักษณะของขอบ มีรอยปีรอยแยกมีรอยสไลด์ของก้อนมวลสารก็แสดงว่าเป็นการตัดขอบด้วยมือนะครับ ตามรอยปีรอยแยกเราเห็น ลักฝังติดอยู่นะครับ ก็แสดงว่าพระองค์นี้มีเอกลักษณ์ของวัดระฆังชัดเจนก็คือมีการลงรักไว้นะครับ ด้านใน องค์พระกดพิมพ์ได้ลึกนะฮะเส้นสายงดงามนูนเด่นนะฮะ พระศอหรือลำคอค่อนข้างจะสูงนะฮะเราเห็นพระกันข้างซ้ายข้างเดียวนะฮะส่วนพระเกศยาวไปจรดซุ้มนะฮะ เส้นชายจีวรเห็นชัดเจนรูปร่างของหน้าแข้งซ้ายพระบาทซ้ายเห็นชัดเจนนะครับ เส้นแซมใต้ตักเส้นแซมใต้ฐานที่สองก็เห็นชัดเจนฐานสิงห์คมชัดนะฮะเห็นร่องรอยของการยุบตัวตรงฐานล่างสุด นะฮะ ถือว่ามีความงดงามมาก ทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะก็ต้องดูด้วยกล้องกระขยายสูงนะครับภาพนี้เป็นภาพด้านหลังนะฮะ เราจะเห็นผิวที่ไม่ราบเรียบนะฮะ มีสูงมีต่ำซึ่งเกิดจากการงอกของปูนเราเห็นเส้นลักที่ฝังติดอยู่นะตามรอยแตกนะครับมีทั้ง นะฮะแตกเก่าแตกใหม่ผสมปนเปกันไป มีร่องรอยของผลึกแคนไซต์นะฮะ เนื้อพระมีรอยแตกทั่วทั้งองค์นะครับ ปกติ แผ่นหลังไม่ค่อยจะเห็นรอยแตกลายงาแบบนี้นะฮะองค์นี้ก็เป็นองค์ที่แปลกนะครับ เราเห็นดินกำแพงนะตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของดินนะครับ เราเห็นร่องรอยปูไต่นะฮะ แล้วก็มีลักมาเกาะติดไว้นะครับ ตอนนี้เรามาดูด้านหน้านะฮะมวลสารต่างๆก็เริ่มปรากฏให้เราเห็นนะฮะไม่ว่าจะเป็นดินสีแดง หรือพวกจุด สีขาวของผงวิเศษผงพุทธคุณนะครับ ร่องรอยของรักเก่าที่ฝังไปตามรอยแตกนะฮะ อันนี้เป็นดินแดงนะดินกำแพงนะครับมีเศษถ่านนะฮะ ภาพนี้เป็นหัวไหล่ ซ้ายนะฮะซอกแขนจะลึกกว่าหัวไหล่ขวานะฮะ ผิวเนื้อตรงแขนตรงหน้าอกก็มีการเซ็ตตัวชัดเจนนะครับ ตามส่วนที่ลาดเอียงนะฮะก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เราเห็นเป็นลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมานะครับ ร่องรอยของรักเก่าก็ยังติดอยู่ให้เราเห็นนะครับ เส้นซุ้มบนด้านซ้ายขององค์พระนะฮะ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน พื้นด้านนอกคูหาเราจะเห็นดินกำแพงอยู่2ก้อนตรงนี้นะครับส่วนด้านในเราก็เห็นร่องรอยของรักเก่า นะครับ ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มบนด้านขวานะฮะ เราเห็นผลึกแคนไซต์ก้อนหนึ่งตรงนี้นะครับก็แสดงว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุคแล้วก็ไม่ผ่านการใช้บูชา ไม่ผ่านการเช็ดการล้าง ภาพนี้เป็นฐานล่างสุดหัวฐานด้านขวานะฮะจะตัดเฉียงเล็กน้อยนะครับ ภาพนี้เป็นด้านซ้ายนะฮะจะตัดตรงกว่า เราก็ยังเห็นพวกดินกำแพงอยู่ตรงนี้นะครับ หัวฐานสิงห์ด้านขวานะฮะเส้นสายเป็นธรรมชาติ ภาพนี้เป็นภาพของหัวเข่าขวานะฮะตรงนี้เป็นรูปร่างของพระบาทซ้ายนะฮะ องค์ไหนที่ติดพิมพ์ชัดๆนะจะเห็นรูปร่างของพระบาทซ้ายชัดเจนนะซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพระยุคปลายนะครับ ภาพนี้เป็นหัวเข่าซ้ายนะฮะตรงนี้เป็นเส้นชายจีวร มีมวลสารปรากฏให้เราเห็นนะฮะ วงแขนก็วางงดงามนะฮะเส้นสายเป็นธรรมชาติแขนซ้ายจะทิ้งดิ่งกว่าด้านขวานะครับ สังเกตดูตรงหน้าอกตรงซอกรักแร้นะฮะด้านซ้ายขององค์พระนี้จะ บางกว่าด้านขวานะฮะแขนก็จะทิ้งดิ่งเป็นเส้นตรงมากกว่าแขนด้านนี้นะครับ พระเกศยาวไปจรดซุ้มนะฮะ พระพักตร์ก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เราเห็นนะฮะมีรอยแตกทั่วทั้งพระพักตร์นะฮะมีเส้นลักฝังติดอยู่ เราก็เห็นพวกจุดดำจุดแดงนะเห็นฐานนะฮะ เห็นจุดสีเงินแวววาวของทรายเงินทรายทองนะครับ เรามาดูองค์พระองค์จริงด้วยกล้องกำลังขยายสูงไปพร้อมๆกันนะฮะ เริ่มจากพระพักตร์นะฮะสังเกตดูเนื้อนะฮะเป็นตะปุ่มตะป่ำซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเกิดจากการเซตตัวของเนื้อพระนะครับ พระศอกหรือลำคอก็ค่อนข้างจะสูงนะฮะ หน้าอก ผึ่งผายงดงามนะฮะช่วงแขนวาง balance ทั้งสองข้างนะฮะแขนซ้ายจะเป็นเส้นตรงกว่าแขนขวานะครับ วงแขนงดงามนะฮะเส้นชายจีวรชัดเจน สันหน้าแข้งซ้ายคมชัดนะฮะ รูปร่างของพระบาทซ้ายเห็นชัดเจนนะครับ เส้นแซมใต้ตักเห็นชัดเจนนะครับ ตรงนี้เป็นฐานบัวนะฮะ ฐานบัวหรือฐานที่สอง ไล่ลงมาก็เป็นฐานสิงห์นะฮะภาพนี้เป็นหัวฐานด้านขวา ตรงนี้เป็นหัวฐานด้านซ้าย มีทองคำด้วยนะฮะ ก็แสดงว่า พระองค์นี้มีมวลสารสำคัญนะฮะ มีก้อนของ หินมงคลนะฮะประเภทหินเผา เนื้อในพื้นที่ส่วนที่ต่ำก็ปรากฏ รอยแตกทั่วทั้งองค์นะฮะแล้วก็มีเส้นลักฝังติดไว้ เป็นลักษณะการแตกลายงานะฮะเป็นลายเล็กๆเรียกว่าลายไข่นกประหลอดนะครับ หัวฐานเขียงด้านขวาตัดเฉียง ตรงกลางฐานมีรอยยุบตัวเป็นแนวยาวซึ่งเกิดจากแม่พิมพ์นะครับ ตรงนี้เป็นก้อนของดินกระแพงนะฮะ ส่วนหัวฐานด้านซ้ายนะฮะตัดตรงกว่าด้านขวานะครับ อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของพระยุคปลายนะครับ บริเวณ ตามขอบตามมุมนะฮะก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เราเห็นนะฮะ หัวใจสำคัญของการศึกษาสะสมก็คือ ดูความเก่าให้เป็นดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เป็นนะครับ ประเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะฮะแล้วก็หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์กัน ด้านหลังนะฮะก็มีรอยแตกทั้งองค์นะฮะ มีเส้นลักฝังติดอยู่ ตามขอบเนื้อก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะมีความแกร่ง พื้นผิว มีสูงมีต่ำนะฮะซึ่งเกิดจากการงอกของปูน พระสมเด็จนะฮะจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตลอดเวลา โดยเฉพาะถ้าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีความชื้นสูง มีน้ำในอากาศเยอะ ปูนในเนื้อพระสมเด็จก็จะมีการงอก มากผิดปกตินะครับสังเกต พระที่อยู่ในกรุเจดีย์บางขุนพรหมจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพซึ่ง มีมากกว่าพระสมเด็จวัดระฆังหรือพระสมเด็จที่บรรจุอยู่ในกรุอื่นๆนะครับ เดี๋ยวเราจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ เดี๋ยว เรามาหยดตรงมุมนี้นะฮะ ตอนนี้เราหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ลงไปแล้วนะฮะ น้ำยาก็ ไหลช้าๆนะฮะเกาะเป็นเม็ดกลมอยู่บนพื้นผิว โดยไม่กระจายหายไปนะฮะฟองอากาศก็เริ่มขึ้นมานะฮะแต่อาจจะมองเห็นลำบากนิดหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะฮะ ไม่อยากจะทิ้งน้ำยาให้นานกว่านี้เพราะว่าน้ำยาจะกัดเนื้อพระทำให้เนื้อพระด่างนะครับอันนี้เราก็เห็น ฟองอากาศขึ้นมาแล้วนะฮะ ก็ถือว่าโอเค แสดงว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค และก็มีส่วนผสม ในเนื้อพระ เป็นหลักสำคัญก็คือ ปูนเปลือกหอยนะครับ ตอนนี้เรากลับมาดูด้านหน้ากันต่อนะฮะ มาดูมวลสารมาดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะ เม็ดนี้เป็นหินเทานะฮะ อันนี้เป็นพวกถ่านนะฮะ ผงตะไบพระกริ่งนะสีดำๆ จุดดำจุดแดงในเนื้อพระสมเด็จนะฮะก็ เป็นลักษณะของมวลสารประเภท เกสรดอกไม้108ว่าน108นะครับตลอดจน ตะไบพระกิ่ง ผงถ่านนะฮะ พระสมเด็จองค์นี้มี ส่วนผสมของทองคำด้วยนะฮะ ก็แสดงว่าเป็นพระสมเด็จที่มี ความโดดเด่นในเรื่องของโภคทรัพย์นะครับ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่พระประธานนะฮะ มีเส้นแซมสองเส้น เป็นพระสมเด็จยุคปลาย มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนนะฮะ มีความงดงามเส้นสายสมบูรณ์ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ